สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับ
มื้อนี้ก็สิพาบ่าวเยาครับพี่น้อง พาบ่าวเยามาเก็บบักม่วงไปฝากหมู่ท่านบ่าวเยาว่าหมู่เพิ่นอยากได้บักม่วงนะครับม่วงสุกอันนี้ก็จะเป็นพันธุ์โอเมลครับพี่น้องนี่ เห็นบ่เนาะครับนี่ ก็บรรยากาศตอนแลงๆครับก็มืดแล้วครับ ก็6 โมงกว่าแล้วพอดีบ่าวเยาโทรไปครับ ว่าหมู่เพิ่นสิมาหาอยากได้บักม่วงสุกผมก็เลยจะพามาเก็บจักหน่อยพอได้กินนะครับ นี่บ่าวเยาหน่อยหนึงสุกนี่ครับแบบนี้สุกครับพี่น้องนี่ แต่มีพอได้เก็บอยู่ครับโอ้สูงเว้ย หน่วยนี่โดนกับบ่เป็นหยังครับเอาเลยครับ ขาดนี่ครับสูง อีกสูงจังหน่อยครับหน่วยสุก ก็สิเป็นแบบนี้ครับพี่น้องหน่วยสุกครับนี่ ก็สิหาเลือกเอาแบบนี้ครับ เดี๋ยวก็ไปติดตามรับชมกันครับพี่ๆน้องๆเดี๋ยวพาบ่าวเยาไปเก็บกันครับเดี๋ยวจะมืดตอนนะครับ วันนี้ก็เอาไปบ่มหมดนะบ่าวเยามันได้หักแล้วเอาใส่ถุง หลายอยู่ดิบ่าวเยาหลายอยู่ดิ นี่หน่วยนี่บ่าวเยา โอ้งามๆเลยนี่ นี่แหละครับนี่แหละพอดีไปได้กินมือสองมือ นี่ครับพี่น้อง กำลังสุกกำลังงามๆเลยครับ มีหลายอยู่ครับพอเอาไปเรื่อยๆครับเก็บไปเรื่อยๆก็พอได้อยู่ครับพี่น้องนั่นแล้ว นั่นแล้วมาเบิ่งนู้นนั่นเป็นได้น่ะ นี่แหล้วหน่วยสุกเหลียงสิล่ะนั่นแหละไปเอา
แข็งอยู่
แข็งอยู่นั่นหน่วยนึงนั่นหน่วยนึง
มื้ออื่นกินครับมื้ออื่น
หน่วยนั่นก็พอได้อยู่น่ะ เห็นไหม นั่นแหละ สองหน่วยตัวเบาอยู่
โอ้ใหญ่ๆครับ
หน่วยใหญ่แหละนั่นสองหน่วยตัวข้างกันน่ะ เห็นบ่ นั่นโอ้สามหน่วยมันตัวได้สามหน่วยตัวน่ะ พี่มาเอาพี่บัดนี่พี่ครับพี่น้อง ต้นนี้สุกหลายครับพี่น้องพี่บัดนี่ ปาดเบาเยาต้นนี้เต็มถุงพอดี แม่นเบิดเลยเบาเยานี่เต็มพื้นเลย ดกๆครับพี่น้องต้นนี้สุกพร้อม โอ้ต้นเดียวบ่เต็มถุงบ่เบาเยา พี่ข้างบนนี่บ่าวเยาแม่นเบิดตัวนั่นแล้วแดงๆ พุ่นน่ะถึงบ่3หน่วยพุ่นจะถึงพุ่นน่ะ นี่นั่นก็แม่น เอาซ้ำเอาได้ละสูงเขาก็บ่เอา พี่ทางพี่อีกบ่าวเยาพี่ คุณไหมเห็นบ่3หน่วย4หน่วย แม่นเบิดครับพี่น้องสุกเบิดครับสุกหลายล่ะ นี่ครับ พี่อีกบ่าวเยาพี่2หน่วยอีก เห็นว่าตำ นั่นแล้วเอาไปบ่ม2มื้อสุก ลมก็จะแห้งจังหน่อยครับพี่น้อง คุณได้หลายแล้วบ่ มันครับพี่น้องแป๊บเดียว ต้นนี้ก็ได้หลายเลยต้นเดียวพี่ไปทางพี่ต่อบ่าวเยาพี่ เห็นหลายอยู่นี่ นี่ครับพี่น้องมื้ออื่นก็จะเก็บแล้วครับเตรียมบล็อกไว้แล้วนี่บ่าวเยาหน่อยนึงเห็นบ่นี่ นั่นแล้ว พี่ทางนึงอ่ะบ่าวเยายางไก่ นี่บ่าวเยาโอ้หลาย นี่ครับพี่น้องงามๆครับโอเมียวครับพันโอเมียว ก็จะเฝ้าจังหน่อยครับก็บ่ได้ซิมให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ย่านมืดก่อนครับพี่น้องก็สิพาบ่าวเยามาเก็บไปพอได้ฝากพี่ฝากน้องก่อนนะครับ แต่ตอนที่ผมใหญ่บอกอยู่บ่าวเยาก็บ่บอกหัวตะโทรบอกว่าพี่น้องจะมาครับพี่น้อง มาพี่บ่าวเยา2หน่วยไหม เห็นว่าใหญ่ๆงามๆมันน่ะ นั่นแล้วเนี่ยหน่วยนึงเขาว่าเอาไว้เนี่ย โอ้งามคักใหญ่พร้อมเลยเนี่ย เนี่ย
ปลา
นั่นเห็นบ่นั่น หลายครับพี่น้องสุกหลายเพราะว่าม่วงแก่เต็มที่แล้วครับ บ่เอามันบ่สุกสุกอยู่บ่ โอ้สุกตัวนี้ นี่บ่าวเยานี่ โอ้หลายครับพี่น้อง สุกเบิดเลยครับพุ่น พี่บ่าวเยาอีกอ่ะ โอ้ผมก็บ่ได้เก็บซอยครับพี่น้องถือกล้องครับล้มกระแหง เป็นผู้ไทยครับมื้อนี้เดี๋ยวจะให้บ่าวเยาผู้ไทยเดี๋ยวผมจะเก็บอีกจักถุงหนึงครับ ให้เพิ่นเปลี่ยนกันครับพี่น้องเดี๋ยวสิว่าให้เพิ่นเก็บผู้เดียวพ้นนะ นี่ น้อยๆเก่าครับพี่น้อง สุกหลายครับเริ่มสุกหลายแล้วครับนี่ ต้นนั้น2หน่วย3หน่วย อู้หน่วยนี่บ่ค่อยงามบ่าวเยาบ่เอาดอกไปต้นไม้ ต้นไม้โอ้มีหลายที่บ่าวเยา อยู่ข้างในก็มีครับพี่น้องอยู่สูงบ่เอาครับไปยาก
ตัวต่ำตัวเตี้ย
อ้าว เงินผม เตี้ยเลยว่าต้นมะม่วงสูงก็บ่ฮู้แล้วครับนี่ พอได้อยู่เนาะบ่าวเยามีอยู่หลายตัวเนี่ย โอ้หลายอยู่หลายอยู่ พอได้อยู่บ่าวเยานี่หน่วยนึง2หน่วย มาตรฐานเลยครับพี่น้องแบบนี้หวานๆเลยครับ นี่ครับพี่น้องงามๆครับ สุกครับ ตัวนี้ก็น่าจะได้ทั้งสองหน่วยแล้วครับนี่ ตัวนี้ก็ก้นเหลืองนะครับ แต่หน่วยนี้จักหน่อยจักหน่อยครับเอาคือเอาครับ นี่ครับ หน่วยนี้ก็ได้ครับพี่น้อง หน่วยนี้ก็ได้เฮือนครับนี่บ่มได้เฮือนครับ งามๆครับ โอ้สองหน่วยเฮือนครับพี่น้องมื้อนี้มาตรฐานครับ นี่ครับข้างในอีกครับ เห็นมันเนาะครับมืดจังหน่อยนี่ครับได้สองหน่วยเฮือนครับต้นนี้ก็สองเฮือนครับแต่ว่าหน่วยนี้จะน้อยจังหน่อยครับพี่น้อง เอาคือเอาครับนี่ครับ คุณครับหน่วยหนึ่ง ลมก็แห้งครับพี่น้องมือนี่ แต่เสียงดังก็ขอโทษขออภัยครับพี่ๆน้องๆเสียงลมครับมือนี่ ครับมีแต่หน่วยดกๆใหญ่ๆงามๆนะครับ งาหักครับพี่น้องปีนี้ดกหลายครับหักหลายครับสำหรับงาพันธุ์โอเมียวนะครับ เพิ่นจะเปาะจักหน่อยครับงาเพิ่น นี่ครับดกๆนี่ครับพี่น้องในสองถุงครับมื้อนี้ ก็จะเอาไปฝาก ผู้ใดเนี่ยเบาเอาไปฝากผู้ใดเนี่ย ฮะ
หลายคน
ไปฝากหลายคนแบ่งกันเอาแล้วมันมืดแล้วได้ซ้ำนี่ล่ะ ดีกว่าบ่มีกินได้สองถุงครับพี่น้องมัน ก็มืดแล้วครับอากาศมืดลมก็แห้งครับพี่น้องมื้อนี้ ก็ได้ฝากพี่เพชรฝากน้อง ฝากพี่ฝากน้องก็ได้แบ่งกันกิน สองถุงก็พอละ มื้อหน้าค่อยมาใหม่ค่อยคิดฮอดกันดูเอาไปหลายบ่คิดฮอดกันกินนั้นเบิด <laughs> ให้กินเบิดแล้วค่อยคิดฮอดกันค่อยมาหากันดูครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็บ่มีหยังหลายครับพี่ๆน้องๆก็ พาบ่าวเยานะครับมาเก็บม่วงพันธุ์โอเมลครับไว้ฝากหมู่ฝากไอ้พวกเพิ่นนะครับที่มาหาอยู่ฟาร์มไก่นะครับ ก็จะล้มแหงจังหน่อยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ บรรยากาศตอนแลงๆครับ ก็ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม มีความสุขความเจริญนะครับห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ครับ สวัสดีครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม ไปบ้านกลับบ้านเนาะ